สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากนะครับ คือเส้นทางของแนวคิดเรื่องภาวะผู้นำเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย จากยุคก่อนที่อะไรๆมันค่อนข้างนิ่งๆหน่อย มาถึงยุคนี้ ยุค VUCA ที่เราเจอกันอยู่ ทุกอย่างมันดูเร็วดูผันผวนไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ความซับซ้อนความไม่แน่นอนมันสูงขึ้นมากจริง
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกกันดู ตั้งแต่เอ่อทฤษฎีดั้งเดิมเลย ไปจนถึงแนวคิดใหม่ๆ ที่จำเป็นมากๆ ในยุคดิจิทัล เราก็จะอิงจากบทความวิวัฒนาการภาวะผู้นำจากความมั่นคงของอดีต สู่ความคล่องตัวแห่งอนาคต ของดรเปรมปรีดีหมู่วิเศษเป็นหลักนะครับ เป้าหมายก็คืออยากชวนกันมองภาพรวมแหละครับ ว่าแต่ละแนวคิดมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นแก่นจริง ๆ ที่มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่า
ๆ อืม น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเราลองย้อนไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยไหมครับ ยุคแรก ๆ เลย situational leadership ของ Hersey กับ Blanchard
ได้เลยค่ะ ยุคนั้นต้องเข้าใจบริบทก่อนนะคะว่าโลกมันยังค่อนข้างมีเสถียรภาพมากกว่านี้เยอะ โครงสร้างองค์กรก็เป็นลำดับชั้นชัดเจน
ครับ
หลักการสำคัญของ situational leadership ก็คือเขาเชื่อว่าเอ่อมันไม่มีหรอกสไตล์ผู้นำที่ดีที่สุดแบบเดียวตายตัว ผู้นำที่เก่งจริง ๆ คือคนที่ปรับวิธีนำของตัวเองได้ ให้เข้ากับลูกน้องแต่ละคน หรือที่เขาเรียกว่าระดับความพร้อม maturity level
อ๋อ ที่แบ่งเป็น เอ็ม วัน ถึง เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ็ม วัน ก็คือทั้งยังไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ยังไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ อาจจะยังใหม่หรือขาดความมั่นใจ
ครับ
ไปจนถึง เอ็ม โฟร์ เลยคือเก่งด้วยแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอยากทำเองเลย
แล้วผู้นำก็ต้องเลือกใช้สไตล์ให้ถูกกับ M แต่ละระดับ อย่าง เอส วัน telling นี่คือสั่งเลย
ใช่ค่ะ เอส วัน คือ telling สั่งชัดเจน บอกเลยว่าต้องทำอะไรยังไงเหมาะกับ เอ็ม วัน ที่ยังต้องการการนำแบบตรง
แล้วก็มี เอส ทู selling หรือ coaching อันนี้คือเริ่มสอนเริ่มชวนคุย
ๆ ค่ะ เอส ทู จะเน้นอธิบายเหตุผล โน้มน้าว ขายไอเดีย แล้วก็โค้ชไปด้วย เหมาะกับ เอ็ม ทู ที่อาจจะเริ่มอยากทำแต่ยังทำไม่ค่อยเป็น
อืม แล้วก็ เอส ทรี participating สนับสนุน
อันเนี้ยคือเริ่มให้มีส่วนร่วมมากขึ้นค่ะ เน้นสนับสนุนให้กำลังใจ เหมาะกับ เอ็ม สาม ที่เก่งนะ แต่บางทีอาจจะยังไม่มั่นใจ หรือลังเล
สุดท้าย เอส โฟร์ delegating คือปล่อยให้ทำเลย
ถูกต้องค่ะ เอส โฟร์ คือมอบหมายงานให้เลย เพราะผู้ตาม เอ็ม สี่ นี่คือพร้อมสุดๆแล้ว ทั้งเก่ง ทั้งมั่นใจ ผู้นำแค่กำหนดเป้าหมายกว้างๆ แล้วให้เขาไปหาวิธีจัดการเองได้เลย
ฟังดูเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับยุคนั้น
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้เลย ให้ผู้จัดการเอาไปใช้บริหารคนให้ทำงานได้ตามแผน ในโลกที่เออยังพอคาดการณ์ได้
แต่พอเวลาผ่านไป โลกมันเริ่มหมุนเร็วขึ้น ซับซ้อนขึ้น การแข่งขันก็สูงขึ้น แค่จัดการตามสถานการณ์แบบ situational อย่างเดียว อาจจะไม่พอละมั้งครับ ที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดแนวคิดภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือ transformational leadership ขึ้นมา คนที่พูดเรื่องนี้หลักๆ คือ Bernard M. Bass เขาบอกว่าผู้นำยุคใหม่ต้องไม่ใช่แค่ผู้จัดการที่คอยสั่งงานตามสถานการณ์ แต่ต้องเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจได้ด้วย ต้องปลุกพลังใจคนให้เขารู้สึกอยากพัฒนาตัวเอง อยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม
โห จาก manage มาเป็น inspire เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ สี่ ตัวที่เรียกว่า the four I's
สี่ I's มีอะไรบ้างครับ
ตัวแรก idealized influence คือการเป็นแบบอย่างที่ดี มีจริยธรรม ทำให้คนศรัทธาอยากเดินตาม สอง คือ inspirational motivation อันนี้คือการสื่อสารวิสัยทัศน์ที่มัน ว้าว น่าตื่นเต้น สร้างแรงผลักดันให้ทีม
ครับ
สาม. Intellectual stimulation คือกระตุ้นให้คิดนอกกรอบ ให้สร้างสรรค์ ให้กล้าตั้งคำถามกับวิธีการเดิมๆ
อืม
และ สี่ individualized consideration อันนี้สำคัญมาก คือการใส่ใจลูกทีมเป็นรายบุคคล เข้าใจความต้องการ ความแตกต่าง และสนับสนุนเขาเหมือนเป็นโค้ชส่วนตัวเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นการยกระดับบทบาทผู้นำขึ้นไปอีกขั้นเลยนะครับ จากแค่บอกให้ทำเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากทำเอง แถมยังต้องกระตุ้นความคิดดูแลเป็นรายคนอีก
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนโฟกัสจากการควบคุม มาเป็นการพัฒนาและสร้างพลังให้คน ซึ่งแนวคิดนี้ก็กลายเป็นฐานที่สำคัญมาก ๆ ให้กับยุคต่อ ๆ มาเลยค่ะ
แล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันที่เราพูดถึง VUCA กันบ่อยๆ ความผันผวนไม่แน่นอน ซับซ้อน คลุมเครือ มันถาโถมเข้ามา โดยเฉพาะพอมีดิจิทัลมาเร่งอีก transformational อย่างเดียวอาจจะยังไม่เร็วพอหรือเปล่าครับ มาถึงต้องมี agile leadership เกิดขึ้นมา
เออใช่เลยค่ะ คือ transformational เนี่ย เป็นฐานที่ดีมากในการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างวัฒนธรรม แต่พอเจอความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็ว และคาดเดาไม่ได้มาก ๆ แบบ VUCA เนี่ย เราต้องการกระบวนการที่มันคล่องตัวกว่าเดิมด้วย นั่นแหละค่ะที่ Agile Leadership เข้ามาตอบโจทย์ จริง ๆ แนวคิด Agile มันมาจากวงการพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะคะ Agile Manifesto นะคะ
อ๋อครับครับ เคยได้ยินอยู่
ค่ะ แล้วเขาก็เอาหลักการพวกนั้นมาปรับใช้กับการนำองค์กร บทบาทผู้นำก็เปลี่ยนไปอีก จากเดิมอาจจะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ ตอนนี้ต้องเป็นผู้สนับสนุนและอำนวยความสะดวกหรือ enabler and facilitator ด้วย
คือไม่ใช่แค่ inspire แต่ต้องช่วยให้ทีมทำงานได้จริง ๆ ทำให้มันไหลได้เร็วขึ้น
ถูกต้องค่ะ ต้องช่วยเคลียร์อุปสรรค สร้างสภาพแวดล้อมให้ทีมเขาทำงานได้เต็มที่ จัดการตัวเองได้คล่องตัวที่สุด
หลักการสำคัญสำคัญของ Agile Leadership ที่เรามักจะได้ยินกันก็จะมีเรื่อง empowerment การให้อำนาจทีม
ใช่ค่ะ สร้าง self-organizing teams ให้ทีมตัดสินใจกันเองได้ในระดับหนึ่ง
แล้วก็ collaboration การทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อทลายไซโล
อันเนี้ยก็สำคัญมากในโลกที่ปัญหามันซับซ้อน ต้องอาศัยมุมมองหลากหลาย
มี experimentation ด้วยใช่ไหมครับ การทดลอง กล้าลองผิดลองถูก
ใช่เลยค่ะ เพราะในโลกที่ไม่แน่นอนอ่ะ เราไม่สามารถวางแผนทุกอย่างล่วงหน้าได้เป๊ะๆ การทดลองเล็กๆ เรียนรู้เร็วๆ เลยสำคัญมาก ต้องสร้างวัฒนธรรมที่คนไม่กลัวที่จะล้มเหลว
และสุดท้าย transparency ความโปร่งใส
ค่ะ การเปิดเผยข้อมูล การสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมา สร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำงานแบบ Agile เลย
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าบริษัทที่เขาใช้ Agile Leadership เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ อย่าง Spotify Model ที่หลายคนพูดถึง อันนั้นชัดเจนเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ เขาจัดทีมเป็น squads เล็ก ๆ ที่มีเป้าหมายชัดเจน มีอำนาจตัดสินใจ empowerment หลาย ๆ squad รวมกันเป็น tribe มี tribe lead คอยให้ทิศทาง แต่ squad ก็มีอิสระที่จะหาวิธีบรรลุเป้าหมายเอง แล้วก็มี chapter กับ guild ช่วยเรื่องการแชร์ความรู้ข้าม squad collaboration
อ๋อ คือโครงสร้างมันเอื้อให้เกิดความคล่องตัวและการทำงานร่วมกันเลยอะ
ใช่ค่ะ หรืออีกเคสที่เอ่อดังมาก ๆ ก็ Netflix
Netflix นี่ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วัฒนธรรมอิสรภาพและความรับผิดชอบของเขาเนี่ยคือสุดยอดของ empowerment และ transparency เลย เขาเชื่อในการจ้างคนที่เก่งมาก ๆ ที่เขาเรียกว่า fully formed adults แล้วก็ให้ความไว้วางใจ ให้ข้อมูล ให้เครื่องมือ แล้วก็ให้อิสระเต็มที่
อิสระแบบไหนครับ
ก็อย่างเช่น นโยบายลาพักร้อนไม่จำกัด พนักงานเข้าถึงข้อมูลการเงินของบริษัทได้เยอะมาก เขาเชื่อว่าถ้าให้ข้อมูลให้บริบท set context แล้วคนที่เก่งและมีความรับผิดชอบ จะตัดสินใจได้ดีเอง โดยที่ผู้นำต้องไม่ต้องไปคอยสั่งการจุกจิก
โอ้โห ฟังดูดีมาก แต่ก็น่าจะทำยากมาก ๆ เลยนะครับ ในทางปฏิบัติ
ยากแน่นอนค่ะ มันต้องสร้างบรรฐานของความไว้วางใจที่สูงมาก ๆ และผู้นำต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองจริง ๆ จากคนควบคุมมาเป็นคนกำหนดบริบทและคอยสนับสนุน
เป็นตัวอย่างของ empowerment กับ transparency ที่เข้มข้นมาก
ค่ะ หรืออย่าง Google เองสมัยก่อนเขามีนโยบาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ time ใช่ไหมคะ
ครับ ที่ให้พนักงานใช้เวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปทำโปรเจกต์ที่ตัวเองสนใจ
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการส่งเสริม experimentation และ intellectual stimulation โดยตรงเลยนะ ผลลัพธ์ก็คือผลิตภัณฑ์อย่าง Gmail หรือ Google News ก็เกิดจากไอเดียใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Time นี่แหละ หรือการใช้ O K Rs Objectives and Key Results ของ Google ก็ช่วยสร้าง transparency ทำให้ทุกคนเห็นเป้าหมายของกันและกันของทีมของบริษัท มันก็สอดคล้องกันได้ โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากข้างบนตลอดเวลา
ครับ ชัดเจนเลยครับว่า Agile Leadership มันเข้ามาช่วยให้องค์กรปรับตัว รับมือกับความเปลี่ยนแปลงเร็วๆ ในยุค VUCA ได้ดีขึ้นจริง
ใช่ค่ะ มันใช้การทดลอง experimentation มารับมือกับความไม่แน่นอน ใช้การทำงานร่วมกัน collaboration มาแก้ปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็ใช้ความโปร่งใส transparency มาจัดการกับความคลุมเครือ ambiguity
ๆ ฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ situational transformational มาจนถึง Agile เหมือนแนวคิดมันพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเยอะมากเลย ทีนี้คำถามคือ มันพอจะมีอะไรที่เป็นแก่นแท้จริงๆไหมครับ ที่ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน คุณสมบัติเนี้ยผู้นำต้องมีเสมอ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าให้มองลึกลงไปถึงแก่นจริง ๆ ที่มันสำคัญเสมอไม่ว่าโลกจะเป็นแบบไหน คิดว่าน่าจะมีอยู่สองอย่างหลักๆนะคะ คือ หนึ่ง. วินัยในตนเอง self discipline
วินัยในตนเอง
ใช่ค่ะ ความสามารถในการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำแม้ในเวลาที่ไม่อยากทำความสม่ำเสมอ ความน่าเชื่อถือ มันมาจากวินัยนี่แหละค่ะ สอง คือการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง continuous self learning
การเรียนรู้ตลอดชีวิต
ค่ะ โลกมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ถ้าหยุดเรียนรู้เมื่อไหร่ก็เท่ากับถอยหลังเมื่อนั้น ผู้นำต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้ ปรับตัวพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งสองอย่างเนี้ยจริง ๆ มันก็สะท้อนอยู่ในแนวคิดอย่างของ Stephen Covey ใน Seven Habits ที่พูดถึงนิสัย proactive การเป็นผู้เลือกผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเอง หรือแนวคิด growth mindset ของ Carol Dweck ที่เชื่อว่าความสามารถมันพัฒนาได้ ไม่ใช่เรื่องตายตัว
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ เหมือนเปรียบเทียบกับต้นไม้ใหญ่เลย แก่นไม้ข้างในสุดก็คือวินัย ที่ทำให้ต้นไม้มันยืนต้นอยู่ได้ แข็งแรง มั่นคง น่าเชื่อถือ
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนเนื้อไม้ที่ถัดออกมา ก็คือการเรียนรู้ที่ทำให้ต้นไม้มันเติบโต แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สร้างวงปีใหม่ๆ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้
ค่ะค่ะ
ส่วนเปลือกนอกสุดอาจจะเป็นภาพลักษณ์ บารมี หรือสไตล์การนำต่างๆ ซึ่งมันจะดูดีได้ก็ต่อเมื่อแก่นกับเนื้อในมันแข็งแรงจริง
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ชอบมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาเรามองภาวะผู้นำในยุคใหม่หรือยุคต่อๆไปเนี่ย มันคงไม่ใช่การเลือกว่า เอ๊ะ เราจะใช้ situational หรือ transformational หรือ agile ดี หรือจะทิ้งอันเก่าไปเลย แต่มันคือการบูรณาการค่ะ คือการเอาข้อดีจุดแข็งของแต่ละแนวคิด มาผสมผสานมาปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์กับคนกับเป้าหมายณตอนนั้น
อ๋อ หมายความว่าผู้นำยุคใหม่จริง ๆ ต้องทำได้ทุกอย่างเลย คือต้องมีพื้นฐานการบริหารจัดการคนและงานเฉพาะหน้าแบบ situational ให้เป็น
ใช่ค่ะ พื้นฐานต้องแน่น
แล้วก็ต้องสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงแบบ transformational ได้ด้วย
อันนี้ก็จำเป็นมากในยุคที่ต้องการการปรับตัว
แล้วก็ต้องรู้จักเอาเครื่องมือหรือกระบวนการที่มันคล่องตัวแบบ Agile เช่น Scrum หรือ Kanban มาใช้เป็น เพื่อให้งานมันเดินหน้าได้เร็วมีประสิทธิภาพ
ถูกต้องค่ะ ต้องใช้เครื่องมือเป็นด้วย
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ให้ได้อย่างยั่งยืน
ใช่เลยค่ะ มองเป็นลำดับชั้นแบบนั้นก็ได้ค่ะ คือเราใช้กระบวนการแบบ Agile เป็นเหมือนเครื่องมือในการขับเคลื่อน ขับเคลื่อนอะไร ก็ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง transformational ที่เราอยากให้เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมพื้นฐาน คือการบริหารจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้า situational ทั้งเรื่องคน เรื่องงาน ให้มันสอดคล้องกันไปด้วย เพื่อที่สุดท้ายแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายขององค์กรได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน
โอ้โห สรุปได้เคลียร์มากครับ เห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่การแทนที่ แต่เป็นการต่อยอดบูรณาการกันจริง ๆ จากผู้จัดการในยุคแรกมาสู่ผู้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็พัฒนามาเป็นผู้สนับสนุนที่คล่องตัวในยุคปัจจุบัน มันคือเส้นทางวิวัฒนาการที่จำเป็นเพื่อให้อยู่รอดและเติบโตได้ในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ผู้นำที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ก็คือคนที่ไม่ยึดติดกับแนวทางใดแนวทางหนึ่ง แต่สามารถหยิบเอาสิ่งดีๆ ของแต่ละยุคมาผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน โดยที่มีวินัยในตนเอง และการเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งเป็นแกนกลางที่แข็งแกร่งคอยค้ำจุนอยู่เสมอ
เป็นบทสรุปและข้อคิดที่ทรงพลังมากครับสำหรับการพูดคุยของเราในวันนี้ ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในบทบาทหรือสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีส่วนไหนของแนวคิดเหล่านี้บ้าง ทั้ง situational transformational หรือ agile ที่เราพอจะหยิบยกมาปรับใช้ หรือบูรณาการเข้าด้วยกัน เพื่อรับมือกับความท้าทายตรงหน้าได้บ้าง และที่สำคัญวินัยส่วนตัวและการเรียนรู้ของเราเอง จะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาภาวะผู้นำในแบบฉบับของเราได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ